ไม้เซลฟี่ผม หัก บางนิดเดียวหักแต่ผมจะซ่อมนะ นี่ผมใช้สว่าน เราเจาะรู ครับ แล้วก็เจาะตัวนี้ด้วย แล้วก็ใช้เหล็ก เป็นตัวแกนนำมันนะเป็นตัวยึด ผมใช้ดอกสว่านเก่าเป็นตัวยึดเลยมันจะแน่นพอดีเลย นะครับ แล้วก็อาศัยใช้กาวนี่นะเป็นตัวติดลองดูว่ากาวมันแห้งมันใช้ได้เปล่า
บีบบ่ออกบีบบ่ออกต้องเปิดฝาจุ
ครับ ตันตัวนี้ตันแล้ว
เออนั่นล่ะเปิดฝาจุกมันเนาะเปิดให้มันเห็นเต้าฝาขวดน่ะ
ต้องเปิดนะครับ
เออเปิดออกเลยแล้วเทเอาบัดนี้คันเจ้าสิใช้ มันนั่นตัวนั้นมันแข็งอ่ะตัวหูมันแข็ง
ใช้นานแล้วตันแล้ว
ถือมือห่อนคือหยัง แกก็บ่ออกเด้
ก็มาใส่รูนี่หน่อยนึง
น้ำมันห่างเรียนมันนอนไตรถมันเฮ็ดเป็นสองตัวสามตัว อ้าว เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งจอดเนี่ย พูดแหม่ คือบ่ไป โอ้ตี
จะทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันแห้ง น่าจะใช้ได้นะ
ชุบเข้าไปรถติดไว้หลายเด้อแข็งไว้หลาย ไปติดขาแว่นตาข่อยมันหลุดไปติด
โอเคทิ้งไว้ก่อน
ว่าจะใส่รถ